สวัสดีครับพบกับลุงเสกชนบท Channel อีกแล้วนะครับลุงเสกจะพามาแคปหน้าจอมือถือแบบง่ายๆเนาะโดยที่เราไม่ต้องไปกดปุ่ม power กับปุ่มลดเสียงพร้อมกันเนาะปกติแล้วเวลาเราจะแคปหน้าจอนี่มันแสนที่จะลำบากนะไอเฉพาะมือถือนี่กดปุ่ม power ปุ่มลดเสียงเนี่ยทีนี้ผมมี 2 รูปแบบในการแคปหน้าจอง่ายๆเลยนะครับถ้าใครใช้มือถือที่เป็นหน้าตา One UI แบบนี้นะจะเป็น Android 8 Android 9 Android 10 นะที่มันอัปเดตขึ้นมาแล้วนะครับตัวนี้ผมใช้ A30 แล้วก็ J4 Plus นะครับจะทำได้เหมือนกันนะอันนี้ถ้าใครใช้หน้าตา One UI แบบนี้นะครับ ไปรูปแบบที่1เลยไปที่การตั้งค่านะครับปุ๊บนะครับ ทีนี้พอเราเข้ามาที่การตั้งค่าเนาะมันจะเข้ามาหน้าตาแบบนี้นะครับก็ให้เรา เลื่อนขึ้นไปนิดนึงนะครับ มันจะเจอคำว่าคุณสมบัติขั้นสูงนะครับเราจิ้มเข้าไปอันนี้รูปแบบที่1เนาะนะครับพอเราเข้ามานะครับก็ให้เราเลื่อนขึ้นไปนิดนึงนะครับนี่จะเจอตรงนี้นะครับการเคลื่อนไหวและท่าทางนะครับการเคลื่อนไหวและท่าทาง เราจิ้มเข้าไปนะครับพอเราจิ้มเข้าไปปุ๊บเราจะเห็นพวกคุณสมบัติพวกนี้นะครับที่เขาเขียนไว้เนาะ ก็จะเป็นแบบนี้การแจ้งเตือนอัจฉริยะอะไรก็ว่ากันไปทีนี้มันจะอยู่ตรงนี้นะครับใช้ฝ่ามือปัดเพื่อจับภาพใช้ฝ่ามือเพื่อปัด จับภาพเนาะก็ให้เราติ๊กเป็นสีฟ้านะปกติแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ให้เราติ๊กเป็นสีฟ้าเลยนะครับปุ๊บทีนี้เดี๋ยวผมจะแคปให้ดูนะโดยการใช้สันมือตัวนี้นะครับสันมือของเรานะปาดไปด้านซ้ายนะครับนี่นะครับ เห็นไหมครับมันอาจจะใช้เวลานานนิดนึงเนาะ ปาดอีกทีหนึ่งนะครับ นี่เห็นไหมการแคปโดยที่เราไม่ต้อง กดปุ่ม power หรือปุ่มลดเสียงเนาะครั้งแรกมันอาจจะใช้เวลานิดหนึ่งพอครั้งถัดไปนี่มันก็จะไวขึ้นนะครับนี่ เห็นไหมครับนี่ทีนี้รูปแบบที่2นะครับไปตรงไหนนะครับให้เรากดออกไปเลยรูปแบบที่2เนาะ นะครับก็ มาที่การตั้งค่านะถ้าใครไม่มีรูปแบบที่1ก็มารูปแบบที่2นะครับรูปแบบที่2เลื่อนขึ้นไปปุ๊บจะเจอตรงนี้นะครับการช่วยเหลือการเข้าถึงนะครับนี่ตรงนี้นะครับตรงนิ้วมือผมชี้นะจิ้มเข้าไปนะครับพอเราจิ้มเข้าไปปุ๊บ มันจะเห็นตรงนี้นะครับการตอบโต้และความคล่องแคล่วนะครับจิ้มเข้าไปนะครับการตอบโต้และความคล่องแคล่วเนาะจะเห็นตรงนี้นะครับเมนูช่วยเหลือก็คือมันจะเป็นปุ่มไอคอนขึ้นมาคล้ายๆพวก iPhone เนาะปุ่มลัดนะครับสมมุติว่ามือถือเราจอแตก บางจอหรือว่าบางชิ้นมันอาจจะไม่สามารถกดได้เราก็มาเปิดตรงนี้นะครับ จะเป็นเมนูลัดขึ้นมาอย่างนี้เห็นไหมครับนี่ล่าสุดหน้าจอหลักย้อนกลับอะไรก็ว่าไปจะเห็นตรงนี้นะครับ ภาพหน้าจอเนี่ยนะครับก็คือ นี่แคปง่ายๆนะครับ คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณยายเนาะหรือว่าน้องๆเพื่อนๆที่ซื้อมือถือมาแล้วเรายังไม่รู้การตั้งค่าของมันนะครับ เราก็สามารถมาตั้งค่าเพื่อที่จะแคปภาพหน้าจอแบบนี้ที่เหลือก็ให้เราไปตั้งค่าเอาเนาะเพราะว่ามันจะมีอยู่ 2 รูปแบบให้เรา ตั้งค่านะครับของใครที่ใช้แบบAndroid 8 Android 9 Android 10 ก็สามารถที่จะแคปแบบนี้ได้เนาะอย่างเช่น J4 J4 Plus นะครับหรือว่า A30 A10 A20 อะไรประมาณนี้ M10 M20 อะไรก็ขึ้นมาเนาะจนไปถึงรุ่นท็อปๆนะ แต่ว่ารุ่นที่ทำไม่ได้ก็จะเป็น J2 J2 Prime อะไรประมาณนี้ ถ้าใครที่เป็นAndroid ที่มันต่ำลงไปเนาะมันไม่สามารถทำได้เนาะนะครับยังไงก็คลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ